สามสองเดือนแล้วเขาก็หายไปสองปีก็มาเจออีกครั้งเมื่อต้นปีเนี่ยฮะแต่ก็ต้นปีมาถึงเนี่ยเจอกันไม่กี่ครั้ง
เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวให้เขามาตอบดีกว่าผมพูดไปเนี่ย
อ่า
ผมผู้ชายเดี๋ยวผู้หญิงให้เขาพูดเขาจะได้ไม่เสียหายนะครับครับ
ครับ
ในฐานะอะไรอะคะ
ก็รู้จักกันรู้จักสนิทสนมเพราะว่า เอ่อผมรู้จักกับแม่เขาผมเป็นผู้กำกับเมืองเลยเนี่ยปีหกสามแม่เขาเป็นเป็นนักการเมืองท้องถิ่น
อืม
เป็นกตตลโรงพัก ผมก็ไปเจอเขาในงานเลี้ยงสองครั้งนะครับจากนั้นผมก็ย้ายมาขอนแก่นสองปีก็ไม่เคยติดต่อกันเลยไปดูไปตรวจสอบได้
ค่ะ ค่ะ
มาเจออีกครั้งก็ต้นปีครับ
อย่างในรูป อย่างรูปที่เผยแพร่ออกมาคือเป็นที่ที่นี่หรือว่าที่ที่
อ่าเป็นเป็นปีนี้ฮะปีนี้ที่ผ่านมาจริงๆก็ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยก็รูปถ่ายเนี่ยก็ท่านสังเกตดู ร้านอาหารบ้างนะครับงานเลี้ยงบ้างบางงานผมก็ไม่ได้ไปนะครับที่เขาไปที่เอามาออกกันนะฮะผมก็ไม่ได้ไปนะครับแล้วก็รูปที่อยู่ในใน
อืม
อารีบทต่างๆนะครับท่านก็ดูว่า มันบางครั้งเนี่ยผมเนี่ยก็เป็นคนมีชื่อเสียงนะใช่ไหมครับพูดถึงเนี่ยก็ มีคนขอถ่ายรูปขอถ่ายอะไรเนี่ยมันก็เรื่องปกติแต่น้องเขาผมไม่ได้ปฏิเสธความรู้จักหรือว่าความความสนิทสนมกันนะครับ
ค่ะ พี่หนึ่งมองยังไงคะว่าตอนนี้เอ่อเอาเรื่องของมินนี่ในเรื่องส่วนตัวเอามาเปิดต่อสาธารณชนแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงทนายรณรงค์
ก็ก็ที่เนี่ยแหละครับผมว่าในเรื่องการดำเนินคดีพยานฐานก็ว่าไปถูกไหมครับแต่เรื่องที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวเจตนาทำให้เสียหายเนี่ยสิ่งไหนเป็นความผิดผมจะมอบให้ทนายความดำเนินการทุกเรื่องครับ
อืม
ก็คือไม่ได้ปฏิเสธ